เพียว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 เกษตรกรทั่วไทยใช้เพียว
สนับสนุนโดย เพียวเวิร์ค เพิ่มผลผลิตคูณสอง
สบายพี่น้องชาวเกษตร ทั้งประเทศผู้คน happy 100%ปลอดสารเคมี เกษตรอินทรีย์อย่างนี้ต้องเพียว เพียวเพียวเพียวต้องเพียวเพียวเพียวต้องเพียวเพียวเพียวต้องเพียวเพียว
กลับมากับช่วงที่ 2 ค่ะของรายการเกษตรเพียวเพียวค่ะแหมหลังจากที่เราเดินชมสวนลำไยกันเรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้ก็มานั่งปักหลักกันมุมนี้แทน เพราะว่าตอนนี้ฝนตกหนักมากค่ะนี่เลยนี่อ่ะดูนี่เลยค่ะ พี่จันฉายจริง ๆ แล้วเนี่ย ลำไยเขาชอบน้ำเยอะไหมอะอย่างฝนตกอะไรแบบเนี้ยค่ะ มันมีผลไหม
มีผลค่ะ เพราะว่าฝนมากเนี่ยคือเขาจะไม่มีอากาศ อากาศมันปิด เขาจะหาอาหารไม่ได้ปกติแล้วลำไยมันชอบแดดชอบอากาศโปร่งๆแล้วก็ชอบน้ำอยู่แต่น้ำเป็นน้ำที่เราลด
อืม อ๋อ อ๋อ
ไปฝนที่ตกจากปุ๊บจะไม่ตกแบบติดกัน2-3 วันที่เขาไม่ชอบเพราะฟ้าปิดเขาจะไม่หาอาหารเขาจะอยู่คงเดิมเขาจะไม่โต แต่ถ้าตกแล้วแดดโอเคดีค่ะ
อ๋อ
แต่ถ้าแดดเปรี้ยงเลยก็ไม่ดีอีก
แล้วอย่างของที่พี่จันฉายปลูกมาค่ะตั้งแต่เริ่มแรกเลยอ่ะมันหนักหนาขนาดไหนคะพี่
โอ้หนักพอสมควรค่ะถ้าพูดถึงว่าถ้า
อันนี้
มันหนักเพราะว่าเราต้องตามสภาพลำไยอย่างเดียว
อืม
เป็นเจอปัญหานี้ก็ต้องยานี้มาฉีดเจอปัญหานี้ก็ต้องยานี้มาฉีด
อืม
แต่พอหลังจาก3 ปีหลังๆมานี่ไม่ต้องดิ้นรนหาค่ะเพราะว่าเป็นยังไงก็ช่างลำไยเราสู้ไหวเพราะว่าดูแล้วรู้สึกว่าลำไยเราแข็งแรงให้หักกิ่งดูเรารู้เลยคือแข็งแรงมากไม่มีอะไรทำร้ายเขาได้
อ๋อ เพราะอย่างเมื่อสักครู่นี้ที่ไปเด็ดกันมาไปหักกันมา
ใช่ใช่ใช่มันไม่อยากจะขาดออกเลยเหนียวมากใช่ใช่ค่ะเหนียว
มันไม่อยากออกจากต้น อย่าว่าแต่หักกิ่งเลยขนาดเมื่อกี้แค่เด็ดลูกเขายังไม่ค่อยอยากจะหลุดออกมาเลย
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะใช่เราไม่ได้พูดถึงว่าเพียวนี่คือว่าเขาแนะนำมาว่าบางคนบอกไม่ต้องใส่แคลเซียมเลยก็ได้
อืม
ก็ได้จริงๆค่ะคือว่าไม่ต้องมีตัวอื่นเสริมเลยก็ได้
โอ้แต่ตอนนี้ค่ะพี่จันฉายฝนหยุดแล้ว
เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนบรรยากาศไปนั่งคุยกันข้างนอกดีกว่าตอนนี้พี่จันฉายพาไปหน่อยค่ะว่ามุมไหนที่แบบผลผลิตมันเยอะๆสวยๆ
เพียวเพียวต้องเพียวเพียวเพียวต้องเพียวเพียวเพียวต้องเพียว เพียวเพียวเพียวต้องเพียวเพียวเพียวต้องเพียวเพียวเพียวต้องเพียว เพียวเพียวเพียวต้องเพียวเพียวเพียวต้อง
แหมแล้วพอฝนหยุดค่ะชลี่กับพี่จันฉายก็ออกมานั่งข้างนอกเรียบร้อยแล้วนะคะนี่เลยล้อมรอบไปด้วยลำไยและพลาดขาดไม่ได้ค่ะก็คือพวงนี้นั่นเองต้องเอามาติดมือด้วยนะคะอ่ะพี่จันฉายนั่งคุยกัน สบายๆนี่เลยโอ้โหเดี๋ยวเมื่อกี้นี่ตอนที่นั่งอยู่กันหลบฝนใช้แบบยาเยอะมาก 6-7 อย่างนะ
ค่ะใช่ใช่ค่ะใช่6-7อย่างเลยค่ะเฉพาะเราซื้อยาฉีดอย่างเดียว300,000 400,000แล้วไม่รวมปุ๋ยนะแต่พอเราใช้เพียวนี่มันมาแค่แสนกว่าๆมันก็เท่ากับเราใช่ค่ะเท่ากับเราใช้กับยาที่เราใช้ได้เลยอะ
โอ้ มันลงไปเยอะ
อย่างลูกร่วงเงี้ยถ้าเราแต่ก่อนเราใช้ของข้างนอกลูกร่วงเยอะมากเลยแต่พอมาที่นี่ปุ๊บลูกร่วงเรานิดนึงอย่างเก็บไปแปลงล่างเก็บไปแต่ละชุดนี่6
พอใช้
ตัน7 ตันหรือ10 ตันร่วงแค่ตันเดียวก่อนหน้านี่โหได้10
ค่ะ
ตันร่วงก็10 ตันเหมือนกันเนี่ย
ฮะ
เคยทำมาอย่างมา3 ปีเนี่ยที่ฟื้นตัวมาได้อะไรได้ขยับขยายนี่คือใช้เพียวมานี่แหละ
แสดงว่าก่อนหน้าที่จะใช้นี่คือแบบหนักหน่วงมากนะ
หนักหน่วงหนักหน่วงค่ะใช่ใช่เจอโอ้โหสารพัดหมดเลย
เครียด พี่เจอแบบ
ใช่ค่ะเห็นเพี้ยนี่ฉีดซื้อมาฉีดก็ไม่ตายเรานี่เราใช้ปกติทั่วไปเราเคยใช้ต้องขวดหนึ่งนี่เราใช้แค่ครึ่งขวดเนี่ย มาฉีดปุ๊บแล้วมันแห้งไปเลยมันหายไปเลยปกตินี่จะต้องมีแมงหวี่ต้นกระถินน่ะปกติมันจะต้องมาตอมนะเนี่ย
ค่ะ อันนี้ไม่มี
ไม่มีค่ะอันนี้คือเขาจะอยู่ของเขาเลยแข็งแรง
อ๋อ
พอเริ่มใช้เพียวมารู้สึกว่าชีวิตดีขึ้นเยอะเลย จากแต่ก่อนนี้ยังไม่กล้าจะซื้อรถตอนนี้ซื้อรถปีแล้ว2 คันเลยให้ลูกด้วย
ว้า เดี๋ยวนะกี่คัน
2ค่ะ
2 คันโอ้โห
ใช่ค่ะเพราะว่าให้ลูกเพราะว่าแต่ก่อนนี่ปกติลูกจบแล้วจะต้องให้ลูกซื้อให้ใช่ไหมล่ะนี่ช่างเหอะความสุขมอบให้ลูกนะคะ
โอ้
ทำสวนแล้วฉีดยาแล้วก็ฉีดเองเราปลอดภัยเราไม่ต้องจ้างใครฉีดเพราะนี่ฉีดเองตลอด
ค่ะ ก่อนหน้านี้ใช้ตามท้องตลาดอะสุขภาพมันต้องมีปัญหาแน่เลย
ส่วนมากนี่จะเป็นแบบว่าแพ้ยานอนเข้าโรงพยาบาล ฉีดยาต้องไปโรงพยาบาลเลยอ้วกแพ้ยาเงี้ยค่ะตอนนี้แฟนน่ะน็อกเลยค่ะพอมาฉีดใช่ค่ะน็อกเลยน็อกต้องไปโรงพยาบาลทันทีเลยแฟนมาฉีดยานี่แหละ
โอ้ น็อกเลยเหรอคะพี่ ก็ คือฉีดยาเนี่ยตามท้องตลาดเนาะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่พอจากนี้ไปที่บ้านนะไม่มีใครเป็นอะไรสักคนเลยลูกชายเล็กๆก็มาดึงสายให้ได้แม่แก่ๆนี่แกก็มาช่วยดึงสายได้พ่อแม่มาด้วยกันหมดเลย
โอ้โห เห็นไหมอันเนี้ยบอกแล้วว่าในเรื่องของความปลอดภัยคือปลอดภัยจริงๆเพราะว่าของเรามันเป็นอินทรีย์ด้วย
ใช่มีแต่ต้องทำให้ต้นไม้เราฟื้นขึ้นน่ะ
แบบ เนี่ย
จากที่เป็นใบแก้วไม่น่าจะได้แต่บางคนเขาตัดทิ้งของเรายังได้ที่บ้านได้
แล้วจริงๆแล้วนะอย่างเวลาที่ลงเขามาเก็บอะค่ะพี่จันฉายคือตรงนี้เนี่ยปกติคือเขาต้องดูในเรื่องของพวกคุณภาพของลำไยด้วยใช่ไหม
ค่ะ ใช่ใช่ใช่ค่ะลงอ่ะเน้นคุณภาพเพราะว่าลงเขาเอาของส่งนอกเนาะเขาจะต้องของอย่างน้อืยคือ
อ ม
80% ผิวต้องได้สีต้องได้
อืม อืม
ใช่แล้วขนาดลูกต้องได้พอเขาไม่เห็นคุณภาพเขายังบอกว่าพี่เจ๊ทำยายสวยอ่ะเจ๊ทำปีหน้าแปลงไหนผมตามหมด
อ๋อ โอ้โห
เขาพูดอย่างนี้เลยค่ะ
ถึงขนาดแบบว่าจองกันไว้ล่วงหน้าข้ามปีกันเลยทีเดียวนะ
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ ใช่ค่ะใช่ปกตินี่ปีนี้หาซื้อใบคนลงจะซื้อใบยากเลยแต่แรกเราก็ขายไม่ได้พอลงมาเห็นลูกลงบอกว่าพี่ผมอยากให้ผมปีหน้าผมจองของพี่
อืม ค่ะ จองเลยแล้วถ้าเทียบกันกับของคนอื่นที่เขาไม่ได้ใช้อ่ะเขาเป็นยังไงบ้าง
เขาก็ปวดหัวนะคะเขาก็บ่นให้ฟังว่า ลำไยลูกไม่เท่ากันบ้าง
อืม
สีทำไมมันไม่เหมือนของเองปกติรุ่นนี้แปลงอื่นรุ่นเดียวกันเขาแดงนะคะเนี่ยพอบีบเนื้อออกมาจะไม่มีเนื้อส่วนมากเขาจะทิ้งค่ะถ้าส่วนมาก
อืม โอ้ยเดี๋ยวนะ
ลงทิ้งเลยนะคะเราต้องขายเหมามืดอย่างเดียว
ไอเหมามืดมันเป็นยังไงอะ
เหมามืดคือว่าจะมีคนซื้อยกสวนนะคะเขาจะตีเฉลี่ยให้เราโลแค่เต็มที่15 บาท
ให้เท่านี้
อย่างลงเนี่ยเราได้30แต่มีร่วงบ้างนิดหน่อยเราก็จะทำใจแต่ว่าของเราจะส่วนมากเราจะน้อยๆค่ะร่วงอ่ะ
อืม อืม
แต่เราจะได้ราคาเต็มมากกว่าค่ะ
อย่างล่าสุดที่เก็บไปอะค่ะตรงนี้เนี่ยหักลบในเรื่องของต้นทุนต่างๆแล้วเหลือกำไรเท่าไหร่
ก็พูดถึงว่าจากที่เราเคยทำมาจากของบริษัทข้างนอกร้านข้างนอกเราจะได้แค่ 2% 3% 10% อย่างเงี้ย
ค่ะ
แต่ที่เราทำกับลงเนี่ยเราได้กลับคืนมาถึง 80% ได้มา 600,000 เนี่ยเราใช้ลงไป100,000
ค่ะ
กว่าบาทนอกนั้นจะเป็นของเราหมดเลย
600,000หักแล้ว100,000เหลืออีก500,000
ใช่ค่ะ
ตอนนี้มีความสุขมากไหม
มีความสุขค่ะแล้วก็ไม่ต้องปวดหัวเรื่องยา
อืม
เพราะเรามีของเราอยู่แล้วใช่ไหมคะเราไม่ต้องไปดิ้นรนวิ่งหาเหนื่อยเลยเราสั่งมาทางบริษัทมาส่งเราแล้วเราสะดวกเราไม่ต้องวิ่งไปซื้อใช่ไหมคะ
รอรับ
ใช่รอรับอย่างเดียวใช่ปุ๊บโทรปุ๊บ2 วันถึงอะไรเงี้ยค่ะตามกำหนดเราเลยทันใจด้วยช่วงแรกๆโหเครียดที่ทำก่อนใช้เครียดค่ะจนเป็นใบไมเกรนเลยอ่ะ
<laughs> ขนาดไหน โห
เครียดมากเครียดจนแบบเครียดว่าจะหาวิธีไหนเนาะทำไปก็เหมือนทำให้เขา
อืม
ทำไปก็เหมือนทำให้ร้านยาทำให้ลงอะไรเงี้ยทำไปก็ไม่เหลือนิดๆหน่อยๆจนว่าจะไม่ฟื้นมาถึงนี่
อืม
สมัยแต่ก่อนนี่ที่สวนยังไม่ปรับปรุงขนาดนี้ปรับปรุงได้เพราะเราใช้ผลิตภัณฑ์เพียว
โห
สมัยแต่ก่อนนี่ไม่มีทางไม่มีอะไรนะคะเนี่ยนี่ถมไปถึงนู่นเลย
นี่ โห
ใช่ค่ะแล้วลูกแล้วเราก็สามารถส่งลูกเรียนได้
แสดง โอ้โห
ถ้าเราจะอาชีพทำสวนอย่างเดียวนะ ลูกเรียนเราก็สามารถส่งลูกเรียนได้ทั้งสองคนเลยลูกก็จบแล้วด้วย
พี่จันฉายคิดว่าส่วนหนึ่งเนี่ยมาจากที่ได้มารู้จักเพียวหรือเปล่า
ใช่ค่ะส่วนหนึ่งเลยแหละส่วนมากเลยมาพูดเลยว่ายกให้เลยแหละ 70% เลย
โอ้ย
ที่เราได้มา อย่างสวนเนี่ยปกติที่เราจะไม่ได้ขยับขยายเราก็ซื้อที่ไปนี่เราก็ซื้อใหม่เพราะเพียวนี่เนี่ยแต่รู้สึกว่าเราใช้เพียวเนี่ยต้นไม้มันต้องการมันตรงประเด็นเลยอะ
และวิธีการผสมอัตราส่วนนะคะว่าเพียวหนึ่งใช้อัตราส่วนเท่าไหร่เพียวเวิร์กใช้เท่าไหร่ส่วนเท่าไหร่
อ๋อ น้ำ1,000 ลิตรนี่เราจะใช้เพียวเวิร์กก่อนเพียวเวิร์กใส่250 ซีซีลงไปก่อนแล้วคนให้มันเข้ากันก่อนกับน้ำก่อนแล้วค่อยตามด้วยเพียวหนึ่งค่ะ
ค่ะ ค่ะ เนาะ
ค่ะแล้วก็คนให้เข้ากันอีกที
แล้วเพียวหนึ่งที่จันฉายใช้อัตราส่วนเท่าไหร่คะ
1,000 ลิตร1,000 ซีซี
1,000 ซีซีก็คือหมดขวดเลยหมดขวดเลย
ใช่ หมดขวดเลยค่ะนั่นแหละใช่ใช่หมดขวดเลยค่ะแต่เพียงแค่เพียวเวิร์กใช้แค่250
อืม
ซีซี
อ๋อแล้วระยะเวลาการ ฉีดอะค่ะ
ค่ะ
ห่างเท่าไหร่ประมาณกี่วัน
ถ้าว่าเริ่มต้นจากลำไยเราติดเม็ดหลังติดเม็ดประมาณ
ค่ะ
50 วันเนี่ยเราจะฉีดห่างกัน15 วันนะคะพอลำไยเราได้6 เดือนเข้า6 เดือนเราจะฉีด10 วัน
แต่ว่าอย่างที่บอกไปว่านี่ขนาดยังไม่ถึงนะให้ดูอีกที
ค่ะ
ขนาดยังไม่ถึงกำหนดนะยังโอ้โหดูสิลูกใหญ่ผิวสวย
ใช่ค่ะใช่ผิวเขาสวยจริงๆค่ะ
เนาะสวยมาก
ใช่สวยแต่แรกเริ่มมาเหลืองเขาเองไม่ได้ขัดผิวนะคะเนี่ย
ทั้งใบด้วยใบเขียวด้วย
ใช่ใช่ ใช่ค่ะใบมันเขียวใบใหญ่เพราะว่าที่เขามาดูกันเขาบอกถามอยู่ว่าใช้ยาขัดผิวยี่ห้ออะไรเราบอกไม่ได้ใช้เราใช้เพียว
เนาะ เนี่ยพอดีเลยอ่ะกำลังจะถามว่าผลผลิตทั้งดกทั้งมีคุณภาพขนาดเนี้ยมีคนมาถามไหมว่าใช้อะไร
โอ้ถามเยอะมากเลยค่ะ
<laughs> ลงก็มีถามเหมือนกัน
ถามค่ะลงมาถามเราก็ไปบอกลูกค้าเขาต่อเพราะว่าเราใช้มาตลอดลงก็บอกว่าเจ๊ทำสวยจริงๆ
แล้ววันนี้ค่ะพี่จันฉายแหมมาคุยทั้งทีแบบนี้นะหนูก็มีของมาฝากด้วยแต่ว่าตอนนี้ของค่ะอยู่ไหนหนูขอเสกมาก่อนมาเลยค่ะของฝาก
โอ้
นี่ค่ะมาเรียบร้อยแล้วอยู่ในมือค่ะเป็นผลิตภัณฑ์ gift set ของเพียวเลยเพียวพาวเวอร์นะซุปเปอร์เพียวเพียวกู๊ดพัดบำรุงดินค่ะแล้วก็มีในส่วนของตัวเพียวผงค่ะแล้วก็เพียวเอ็กครบเลย
โอ้
มอบให้พี่จันฉายไปเล
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ยหลังจากที่ใช้มาระยะเวลาจนถึงตอนนี้กี่ปีแล้วคะที่ใช้เพียว
3 ปีนี้แล้วค่ะ
3 ปีแล้ว
ใช่ค่ะ
ประทับใจอะไรในเพียว
ผลผลิตเรานี่ได้เต็ม 100% เลยอะ
นี่
แล้วลูกใหญ่แล้วลูกใหญ่
เลย
เชื้อโรคก็ไม่มีแมลงก็ไม่มีต้นพืชเราแข็งแรงดีทุกอย่างอะค่ะที่ใช้มาอย่างเราเคยได้เงินไม่ถึงเราได้ยอดได้เงินเพราะเพียวแค่นั้นก็พอค่ะประสบความสำเร็จได้เพราะเพียว
โอ้โห
กว่าจะจับกับเงินล้านได้เพราะเพียวกับเงินล้านได้เพราะเพียวกับเงินล้านได้เพราะเพียวแค่นั้นพอ
โอ้โห จับเงินล้านได้เพราะเพียว
ค่ะใช่ใช่จริงๆเลย
อยากให้พี่จันฉายฝากอะไรถึงคุณผู้ชมที่ชมอยู่ที่แบบ
อ๋อ
ฟังแล้วอยากจับเงินล้านแบบพี่จันฉายบ้าง
บอกว่าใครที่ยังไม่ได้ใช้นะคะหันมาใช้ผลิตภัณฑ์เพียวได้เลยนะคะเพราะว่านี่ใช้จริงๆเลยใช้มา3 ปีเห็นผลตั้ง3 ปีเลยค่ะแล้วพูดถึงว่ายิ่งใช้ยิ่งเห็นผลอยากให้ทุกคนที่ยังไม่เคยได้ใช้ลองใช้เลยนะคะ
แหมแล้วถ้าเกิดว่ามีคะแนน10คะแนนพี่จันฉายให้เพียวกี่คะแนน
ให้เต็ม10เลยค่ะเต็ม10เลยค่ะเต็ม10เลยค่ะ
ว้า
10 เลย
ว สุดยอด
ค่ะ
มาพี่จันฉายเดี๋ยวเรามาแลกกันก่อนค่ะ นี่เลยนี่ฝากหนูไว้ก่อนนี่เลย นี่ถือไว้ให้พี่จันฉายก่อนถ้ามีคนผ่านไปผ่านมาค่ะให้ใช้ยี่ห้ออื่นจะใช้ไหมคะ
ไม่ใช้ค่ะ
อย่างนี้ต้องทำยังไงคะ
อย่างนี้ต้องเพียวอย่างนี้ต้องเพียวอย่างนี้ต้องเพียว
เพียวเพียวต้องเพียวเพียวเพียวต้องเพียว เพียวเพียวเพียวต้องเพียวเพียวเพียวต้องเพียวอย่างนี้ต้องเพียว เพียวเพียวเพียวต้องเพียวเพียวเพียวต้องเพียวเพียวเพียวต้องเพียว เพียวเพียวเพียวต้องเพียวเพียวเพียวต้องเพียว เพียวเพียวต้องเพียว